สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ครูปูจะมาสอนวิธีการวาดชุด แบบกรุยกรายนะคะกรุยกราย ย้วยระบายนะคะคอแหลมลึกลงมานะคะ จากนั้นเราก็วาดช่วงไหล่นะคะสัมผัส กับ ช่วงไหล่นะคะ ลากเส้นช่วงอกนะคะ ตัดต่อนะคะโค้งขึ้นไปนะคะ ตรงนี้ลากลงมานะคะ เป็นรังดุมไส้ไก่นะคะรังดุมไส้ไก่ ส่วนช่วงนี้นะคะลูดนะคะรอยต่อตรงนี้นะคะ ลูดนะคะ ใส่เส้นลูดนะคะจากนั้นก็ คอดมาช่วงเอวนะคะ เราจะมาวาดช่วงย้วยระบายกันนะคะ ตรงนี้ก็ผ่านะคะ ผ่าขาดผ่าแยกนะคะช่วงติดกระดุมนะคะ จากนั้นเราก็มาใส่ช่วง ย้วยระบายกันนะคะ นี่นะคะลากเส้น ลากเส้นคดนะคะ ส่วนช่วงนี้นะคะ ช่วงกระโปรงนะคะลากเส้นมา แล้วก็ ลากเส้น แขนนะคะแขน พองนะคะ กุ้นขอบแขนนะคะ ลากเส้นหนักเบานะคะเส้นจะได้ดูแบบ มีน้ำหนักนะคะ ตรงนี้ก็ ลูดหัวแขนนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะชุดนะคะ นี่นะคะ